สวัสดีค่ะพี่น้อง อยู่กับช่องสายกินทุกอย่างค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาพร้อมกับเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง ดอกเห็ดระโงกเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง ดอกเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เคยกินบ่ค่ะพี่น้อง ก็ต้องเคยกินหมดละเนาะ อยู่นำป่าเห็ดระโงกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ มาเด้อค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกัน อันนี้ก็สิบ่แม่นบ่าย 1 บ่าย 2 ค่ะ บอกพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าใส่ช้อนมันบ่แซ่บค่ะพี่น้อง มันต้องใส่มือค่ะ <laughs> ตำน้ำมันก่อนเถอะพี่น้อง แซ่บ มะเขือขึ้นค่ะก็ไม่พี่น้อง
ส้ม ส้มมะเขือขึ้น
ส้มมะเขือขึ้น กับมะระขี้นกค่ะพี่น้อง หรือว่าจะเอาอีกะปูดองค่ะพี่น้อง เด้อพี่น้อง อีกะปูค่ะ ดองอีกะปู ตำกันเด้อค่ะพี่น้อง ของโปรดยายเล่นนี่ คืออีกะปู กินกะปูนะคะพี่น้อง นัวลึกค่ะพี่น้อง แซ่บหลาย นั่งขัดสมาธิกินได้เด้อพี่น้อง เห็ดระโงกค่ะ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องสายกินเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ ต่างประเทศนอก ทั้งลาว ทั้งพุ้นล่ะ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ มะระขี้นก ไปเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง